ถนัดดู ตามดู หน่อไม้ ถนัดดูตามดูความมีอยู่แบบบ้านๆนะครับ หน่อไม้มันจะมีประโยชน์อะไรสำหรับเรานะครับ ติดตามดูนะครับ โอ้ ต้นไผ่ให้ประโยชน์อย่างเหลือหลาย ทำเครื่องใช้จักสาน งานฝีมือ แกงหน่อไม้ผัดไข่ใส่กระทือ คนเขาลือรสล้ำเลิศประเสริฐเอ่ย สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมศน.จิ๊บท้องถิ่นไทย วันนี้จะได้มานำเสนอหน่อไม้ ถนัดดูติดตามดูไปด้วยกันนะครับ พูดถึงต้นไผ่ก็ให้ประโยชน์มากมายนะครับ นำมาทำเป็นที่อยู่อาศัย เครื่องจักสาน กระติบข้าวเหนียวที่นึ่งข้าวเหนียว ภาษาอีสานเรียกว่าหวดนั่นเอง ทำไม้ตะเกียบ ไม้เสียบลูกชิ้น ไม้จิ้มฟัน กล้านธูป สารพัดประโยชน์ หน่อของมันก็เอามาทำแกงหน่อไม้ ห่อหมกหน่อไม้ ผัดไข่ใส่หน่อไม้ เมื่อรับประทานเข้าไปก็ให้ประโยชน์แก่ร่างกายของเรา ช่วยให้วิตามินซี ช่วยในการดูดซึมธาตุเหล็ก ทำให้ภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรงไม่ป่วยง่าย ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดริ้วบนใบหน้า วิตามิน บี หก ช่วยเผาผลาญไขมันในร่างกาย สังกะสีช่วยให้เราทำงานตามปกติ คอยบำรุงระบบเอนไซม์และเซลล์ต่างๆ แร่ธาตุช่วยเสริมสร้าง เม็ดเลือดแดง มีโปรตีนสูงพอๆกับเห็ดเหมือนกับคนที่กินมังสวิรัตินะครับ หรือคนที่กินเจนั่นเองนะครับ ช่วยปรับสมดุลในร่างกาย ช่วยแก้กระหาย แก้ไข้ ขับเสมหะบำรุงกำลังได้ช่วย
ได้มาแล้วนะครับหน่อไม้ครับ
เพิ่มฟอสฟอรัสช่วยบำรุงกระดูกและฟัน
นี่นะครับเราได้มาแล้วหน่อไม้ของเรานะครับ วันนี้ สี่ห้าหน่อนะครับ ครับ น่าเยอะ ก็มาอยู่แบบบ้านๆนะครับ ต่อไปผมก็จะดูดอกไม้ใหญ่
ตึบ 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 ตึบ
โอ้หน่อนี้ใหญ่มากเลยครับหน่อไม้ครับวันนี้ เป็นครั้งที่สองนะครับวันนี้ก็ถือว่า อ่าประสบความสำเร็จถือว่าได้เยอะทีเดียวนะครับ ได้เหงื่อได้ออกกำลังกายครับ การออกกำลังกายคือไม่จำเป็นต้องไป วิ่งก็ได้นะครับเรามาออกลักษณะแบบนี้มันก็ได้เหงื่อเหมือนกันนะครับ นอกจากจะ ทำอาหารให้เราแล้วนะครับ เราก็มาดูแลนะครับสวนที่เราปลูกนะ ความเป็นอยู่แบบบ้านๆของเรานะครับเพราะฉะนั้นก็ ปลูกไว้นะครับสวนจะเป็นที่ หนึ่งงานสองงานก็ปลูกไว้ อย่างน้อยก็ได้ประโยชน์ของมันครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ อันนี้แบบธรรมชาตินะครับ อืมหากินธรรมชาติของมันวัวนะครับ ที่สำคัญมันชอบกินหน่อไม้ด้วยนะ เพราะว่าที่นี่หวานอันนี้ห้ามกินนั่นนะห้ามกินนะลูกนะ
ถ้าวัวชอบหน่อไม้เธอก็ชอบกินหญ้าดิ
เออ
หญ้าอ่อนนี่หญ้า
ห้ามกินนะมาด้านนี้มาด้านนี้มามาห้ามกินห้ามกินมามามานี่ มามาจะวัวมาด้านนี้อย่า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 ไปกิน
อ้าววัวมากินหน่อไม้
ข้อควรระวังคนที่รับประทานหน่อไม้ไม่ได้ก็คือคนที่ป่วยเป็นโรคเกาต์นะครับผู้มีภาวะไตเสื่อม
ครับ นี่คือวัวนะครับ ที่สองงานนะครับ
เมื่อรับประทานเข้าไป จะทำให้ปวดตามข้อเกิดโรคแท่รกซ้อนเช่นข้อพิการนิ่วในไต
ขายเท่าไหร่เอ ย อ๋อสิบบาทดอลละสิบบาทนะขาดคนจะยับเลยเนี่ย
กระดูกพรุน อีกทั้งคนที่เป็นโรคเบาหวานก็ห้ามกินนะครับ
เป็นหน่อไม้ที่ นะครับ
เพราะมันไม่ได้ช่วยลดระดับน้ำตาลในกระแสเลือดของเรานั่นเอง
ไปเอามาจากไร่สดจากไร่นะครับวันนี้น้องนโมกำลังจะขายแล้วนะครับ
โอ้โหเมื่อกี้มีวัวสามตัวเว้ย
มันจะขายเห็นไหมครับ อ๋อ
หันหน้าดิ
อืม
อืม
ขายหน่อไม้ละ
เหรอครับ
น้องนโม
เจ๊หน่อไม้โลเท่าไหร่เจ๊
สิบบาท
เจ๊หน่อไม้โลเท่าไหร่คะ
สิบบาท
สิบบาทค่ะ เฮ้ย เออเจ๊ขายหน่อไม้แล้ว
อืม ผลไม้เยอะแยะไปหมดเลยนะวันนี้
เจ๊เจ๊เจ๊จะเรียนหนังสือต่อปะคะ จะเรียนต่อไหมเอาไม่เรียนแล้ว
นี่เสร็จแล้ว
โอ้ตัวนี้แหละไม่มีอะไรให้กินเลยเราก็ไม่
ได้แล้วนะครับคนขายหน่อไม้นะครับหน่อไม้
เดี๋ยววันนี้ต้มหมูวางไว้ให้ดิ
ดินสวน
โอเคนะ
โอ้โห
ครับก็ขอจบ
เรียกใหม่นี่หน่อไม้
การนำเสนอเพียงแค่นี้ครับกำลังใจที่ดีที่มีให้กันก็คือฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ